สวัสดีครับเราจะเกม Toca Boca World แล้ววันนี้เราอยู่สถานที่ หุบเขาวอกซ์นะครับ แล้วก็อยู่ในที่ Watermelon Works ครับ โอเคจะมี นี่คือน้องแตงโม นี่คือเสื้อที่เราจะต้องใส่อะไรอย่างเงี้ยเวลาเข้าสวนน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีโซนให้ดูด้วยนี่คือบัตร อ๋อก็มีปู แล้วก็มี อะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้พ่นน้ำอ่ะพ่นน้ำอ่ะนี่คือ พ่นน้ำแล้วก็เปิดอันนี้ได้ อะไรทำนองนั้นอ่ะ แล้วก็มันจะมีครอปเพชรซ่อนอยู่ในนี้ชั้นที่หนึ่งแล้วก็เปิด ก็จะเจอครอปเพชรตัวนี้นะครับ มันยังไงใช่ไหมสำหรับคนที่เล่น Toca Boca World ก็จะเจอตัวนี้แน่นอนถ้าใครมี Watermelon Works Club โอเควิ่งต่อไป วิ่งน้องวิ่งดิวิ่งน้อง โอเค เราจะไปตรงนี้ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันเดี๋ยวไปดูชื่อก่อนว่าห้องนี้มันคือห้องอะไร ไปชั้นที่สองกันเลย Let's go What เปิดสองครั้งมาซ้อนเลย What อันนี้คือส่วนสัตว์น้ำสัตว์เลี้ยงแล้วก็เปิดได้ระดับในแบบนี้เลย อย่างนี้เล่นเพลินมากนั่งสไลเดอร์เด็กโอ้มันก็เป็นแบบนี้ ถ้าใครสงสัยว่าท่านมาเปิดนี่มันเปิดได้ครับ ให้เปิดคำใบอันนี้ แล้วก็ ชึบชึบชึบ แล้วก็ทำจะเปิดออกมาแล้วก็เจอคราบเพศตัวนี้ ตัวนี้น่ารักมาก สำหรับใครที่เข้ามาชั้นที่สองใน Watermelon Works Club ก็จะเจอตัวนี้แน่นอนถ้าใครปริศนาเจ้าดอกไม้ดีได้ โอเคน้องว่ายน้ำน้องอยู่ตรงนี้ โอเค ไปชั้นที่สามกันเลยเอาไหมอ่ะอ๋อจริงๆแล้วดอกไม้พวกนี้ก็สามารถปิดไฟได้อันนี้คือโคมไฟ ไฟ น้ำโหที่นี่สวนน้ำ ดอกไม้เยอะมากแล้วก็มีที่นั่งเป็นเหมือนก้อนหินแล้วก็ตัวอะไรไม่รู้อ่ะเนซี่อ่ะไม่ใช่เนซี่ว่ามีมานาพ่นน้ำมีกบ มีดอกไม้นี่ห้อยลงมา แล้วก็ EP หน้าผมจะทำที่ภูเขาวอกเหมือนเดิมให้จบภูเขาวอกก่อน เดี๋ยวค่อยทำให้ทุกคลิปอ่ะ ถ้ามีคลิปนี้จบอ่ะก็จะไปทำสปาร์กี้ดีเมคกับแม็กกี้ OCP EP 2ที่ทำมาภาษาไทยเลย แล้วก็สปาร์กี้อ่ะอ๋อสปาร์กี้มัสตาร์ด ไปขึ้นชั้น3ก่อนนะ โอเคเรามาถึงชั้นนี้ซะแล้วเรามาถึงชั้นนี้แล้วเราก็จะมีสไลเดอร์ให้เราก็ระดับไหนก็ได้ถ้ามันจะเป็นวนแบบนี้ ว่าก็เพลินอยู่ อะไรเย็นๆแล้วโทค่าโบค่าโบจะมีไมค์พูด แต่พี่ปิดไมค์บอกว่าวิดีโอเนี่ยมันใช้ไมค์ไม่ได้ นี่คือนี่มันราสเบอร์รี่อ่ะ เราก็จะมีไอศกรีมขาย มันก็มีชิงช้าในนี้แล้วก็กลางคืนปุ๊บสิ่งที่ข่าวร้ายที่พี่ซ่อนเอาไว้ก็จะโผล่มาในตามนี้ ตรงนี้นั่งได้นะ แล้วก็ นี่จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีดีเจพอเปิดเพลง มันๆ เปิดเพลงมันๆอ่ะถ้าเรา อย่างเงี้ยน่ารักมากแล้วก็ถ้ากดอันนี้ได้ก็จะได้เพชรสีเขียวตัวนี้นี่เอง มันก็มีความลับอันนึงก็ถ้าเป็นอยู่ที่พี่ลงสไลเดอร์นั่นแหละ ไอเจ้าไอ มันอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนไอติมมันแต่ไม่ใช่แล้วก็ ตัวอะไรไม่รู้ว่าสาลี่ก็ไม่ใช่เหมือนแพรเลยอ่ะแพรไม่ใช่แพร ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ มันเป็นแบบนี้ แล้วก็ออกมาแบบนี้สุดละ เดี๋ยวเก็บเพชรก่อนเก็บเพชร มันจะไม่มีใครรู้ว่าเพชรมันอยู่ตรงไหน ลงน้ำ โอ้โหหัวเป็นฟอง หัวเป็นฟองเลย อยู่ในน้ำอยู่เลยเหรอ สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ Toca Boca World แล้วก็ใครที่มาเล่น Watermelon คือ Watermelon Works Club แล้วอ่ะ ก็ เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย